อ่ะนะ
ไป เดี๋ยวดูกระจกก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งรถมาเร็วเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปรถกำลังมา อย่าเพิ่งออกนะรถมาเร็วแบบนี้ เบรกก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวให้โล่งก่อนค่อยออก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรถมา
ไปอ่ะไปนะ
ยังยังเอาเข้าเลยคันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ไปนาน
มาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวรถเข้ามาเร็ว
แล้วก็ไปนานเรื่อยๆไม่ได้เหรอ
จะไปได้แต่เราจังหวะ
แล้วเราก็ค่อยมอง
เออ เอาสินี่ค่อยๆเข้าไป
เปิดไฟเลี้ยวนะ
จ้าเข้าไปเลยจ้า ตอนนี้ฝึกขับรถครับ ได้ใบขับขี่มาแต่ว่า ตอนนี้กำลังลากเกียร์อยู่นะครับยังไม่กล้าเปลี่ยนเกียร์ครับผมเคยขับแต่เกียร์ออโต้ครับ
เข้าเกียร์อะไรที่นี่
เบาคันเร่งหน่อยครับคุณอย่าเลยเอ
แล้วเข้าเกียร์อะไรที่นี่
อ
แล้วเข้าเกียร์อะไรที่นี่
เกียร์สี่จ้าไม่ต้องดูเกียร์ ประคองพวงมาลัยดีๆนั่นแหละเคยขับแต่ออโต้มาดูไอ้นี่ลูกทุ่งอ่ะ ค่อยๆปล่อย เกียร์สองซะแล้วไปสามไง ไปสาม สามตรงไปเลย
ตายห่าอะไรกู
ไม่เป็นยังยังยังไม่ได้หรอก <laughs> อย่า อย่าอย่าเหยียบคันเร่งแรงแค่นั้นแหละในการขับรถ เราต้องไปช้าๆเดี๋ยวเขา เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้เขาจะได้แซงไป นั่นแหละเขาจะได้รู้ ก็จะให้ดีกับไฟฟ้ามาร์กไปก่อนเลย มันยังไม่คล่องไง อ่าเหยียบคลัตช์ เอาไป นั่นแหละ อย่าเหยียบเร็วอย่าเหยียบคันเร่งแรง เริ่มคันเร่งเริ่มเหยียบแรงแล้วนะ เดี๋ยวมันประคองพวงมาลัยไม่ได้ โอเค ไปเรื่อยๆครับเนี่ย ดูหน้าเสมอเลย ดูทางไม่ต้องมาดูกล้อง ดูนะดูทางไง
เดี๋ยวมาดูเขาดูไอ้นี่ก่อน
อ่ะแค่นี้ก่อนนะครับ นะครับฝึกขับเกียร์ธรรมดาครับดูระบบ ไม่ต้องมาดูกล้องกับเขาดูทาง
ไม่ฉันจะดูว่าเกียร์มันอยู่ไหน
นี่แหละ เคยขับแต่เกียร์ออโต้เป็นไงนั่นแหละเห็นก็ขับไม่ใช่ขับง่ายนะครับ
เดี๋ยวฉันดู ฉันดูก่อนว่า รถมันอยู่ในเลนหรือเปล่า เขาคงรู้ว่าเราขับช้าใช่ไหม
ถ้ามาเปิดไฟเลี้ยวไว้เขาจะได้แซงไป
โอเค
ทั้งงานก็เปิดไฟผ่าหมากไปเลยเขาไม่ว่าแล้วเขาว่าจะรถเราเสีย นั่นแหละเออ แต่อย่าขับเร็วมาก นั่นแหละให้เรารู้ รู้ว่ารถมันเป็นยังไงก่อนระบบควบคุม ระบบควบคุมเรามัน ต้องดูเพราะว่าเราไม่เคยขับ เคยขับแต่เกียร์ออโต้ เนี่ยสอน สอนได้แต่ว่าคนชอบเถียง
ผัวเมียผัวเมียสอนกันจะได้ขายกัน
เออไปไปนั่นแหละเกียร์สี่แล้วให้มันพังเป็นเกียร์เกียร์ไป <laughs> ให้มันเสียก็เสียเป็นเกียร์เกียร์ไป อ่า นั่นแหละ ฝึกขับเนี่ย นี่ฝึกขับเมียเชิงโหดแต่ถ้ากิ๊กอ่ะโอ้ยสวยกว่านี้หวานแววดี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  เมียเชิงบ่นหน่อยนะครับ <laughs> อ่า ต้องเปิดไฟพามาครับเพราะว่ากลัวเขาไม่รู้เดี๋ยวเขาจะมาทิ่มตูดเอา อ่าดูเชิงตรงทางอยู่ อ้าว ชิดซ้ายมา เบาเครื่องแล้วชิดซ้ายมาตรงนี้
หกหกสิบก็ดีละ
อ่าชิดซ้ายมา จอดจอดตรงนี้ก็ได้มั้งเออโอเค เราค่อยไปขับตรงนู้นอีกอ่า จอดซ้ายนี่แหละกว้างๆอ่าจอดทำแบบไหนจอดค่อยๆเบรกเหยียบคลัตช์ก่อน อย่าเบรกอย่าเบรกก่อนแล้วก็เหยียบคลัตช์เออกดเกียร์ ซ้ายมาซ้ายมาอีกซ้ายมาชิดๆมาเออ โอ้เก่ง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 แล้วเนี่ยเก่งนะ